สวัสดีครับ ผมประเสริฐ คงสวัสดิ์ครับบริการรถตู้ VIP ให้เช่าทั่วไทย บริการนำเที่ยวจังหวัดนครพนม ไหว้พระธาตุพนม พระธาตุประจำวันเกิด 7 พระธาตุ เที่ยวทั่วภาคอีสาน รถตกแต่งพิเศษหรูหรา แอร์เย็นฉ่ำ ตลอดการเดินทาง มีบริการ Wi-Fi การสื่อสาร ตลอดเส้นทาง ครับผม สนใจติดต่อ 0833538128 ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ